ย โอ้ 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 ย ละว่าบุญเอ้ยบุญบุญเฮานี้พระลามีได้สร้างก่อ สาธุเนื้อยาพอหาลงไปมืออื่นเศร้า พระลาเจ้า ให้แนะนำโอ้ยเอ้ย โอ้ยนาโอ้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  ละมาสู่สู่สังละปเตปัญญังบุคคลฟังด้วยดียอมได้อีกปัญญา ละฟังฟังเรือไม่ลุ่มป่าบัณฑิตาและนักปราชญ์ผู้สลาดหอผู้เสียนแจ้งดอกสองตา ละมาบอกนี้ก่อนมาลำสิงอ่างเหนือมือใส่ข้างเหนือเสียงก่อนแล้ว ขอจูเทียนบูชาพระพุทธองค์ผู้ทรงรู้ กตัญญูคุณพระสถาทานพวกยาพอขอกุศลในมือเศร้าพระราเจ้าให้ลังโล อันนี้ลองเสียงแคนที่เสียเด้อ ว่าท่านไหนไม่รับดี ลาสาธุเด้อสั่งไปแล้วขอให้หมดความทุกข์ในสงสารนี้แล้ว ให้ไปถึงพระนิพพานบอนพระองค์คนล้อเจ้า พวกสาราคนเฒ่าหมอลำเฮาเสียใส่ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกล ผู้อยู่เหนือและอยู่ใต้ โอ้ยทานไว้ จงเจริญโอ้ยละยาย โอ้ยนะโอ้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  ละนะ เอาขอเสียงตบมือให้หมอแคนแน่ อ่า หมอแคนกับปอม้วนม้วนตัว เอามาเด้อพี่น้องเด้อมาฟังล่ำเด้อบัดนี้เด้อ อยู่ทั้งปีกะถ่ายทอดสดให้เพิ่นเบิ่งนำแล้วก็ล่ำนำขาเสียอยู่ทั้งประเทศไทยว่าถ่ายทอดสดให้ฟังแน่ อ๋อแล้วก็อยู่ทางนครหลวงเวียงจันทน์เลย ก็ถือว่าตั้งแต่วันที่เศร้าหามาหอดหัวนี้ผู้ขาผู้ท่านได้นอน เมื่อคืนนี้ก็ล่ำอยู่ปากกระดิ่ง เมื่อบางคืนก่อนกลับไปล่ำอยู่ทางแขวงสวรรณเขตล่ำเรื่องต่อก่อน บางเมื่อก่อนก่อนอีกก็ล่ำอยู่ดอนที่เมื่อก่อนก่อนกลับไปล่ำอยู่บ้านเซ็ต แต่ว่าพอได้นอนที่จะว่าตากันหน่อยลงหน่อยลง ล่ำว่าสิรวยของเขากับโบรวยล่ำเป็นครู เอาเขามาเขามามันบ่แค่ หมอลำยิ่งเขาจะหายไปนั่งจะไปใช้บ่ได้ แล้วเราไม่พอมาน้ำห้อนว่าน่ะ นั่งผู้เดียวนี่ก็น่าอายเด็กขั้นมือบัวนั่งนั่ง เขามานั่งในศาสตร์น้ำกันก็ได้เด้อผู้ยืนอยู่นอกเด้อ เออคนปูกว้างกว้างแต่ว่าผู้ขาก็หวังดอกบอลนั่งแต่ว่าโหลด ว่าจะแจกเงินไปสองพันเขามานั่ง ท่านยานมาตรวจขายืนทางนอกนอกอีกสิไง ก็เดินหาหมองตัดก่อน อย่าสู้น้องไฟแล้วดึกเลยมันสิลง เอามาเด้อมือกองเด้อ โอ้ยจากมือจังน้อยเนาะเพราะว่าไฟมันอยู่ข้างเดียว ไฟข้างนี้บ่คอยมีบางหนาแต่ของคือว่าแล่เลย เอาแม่ห้างนั่งหมายเขากูเคยเสียติกี่ไปใส่หนอวัดเอาพวกขึ้นบ่ได้บ่ผู้ป้าผัว เอาบ่ได้นอ ผู้ป้าใหม่กับบ่มีบ่ ไฟนี่อันมาแขนทางหน้าครับได้นี่ เออมันแขนอยู่ทางหลังทางหน้ามันมืด แซ่นอนอันไอ้ซูเฟอร์ แกะแกะ เย้ย เอิ่นแกไปอยากคาดเอิ่นกีหวดไว้เป็นหยัง ถ้าว่าสูตรมัฒนาจะน้อยปิจารไฟเฮา เออฮะ สายเฮาดึงมันจะเสียเอา เพราะว่ามีสายตัวหนึ่งง่ายมากนี่ ก็เริ่มอนุญาตเด้อพี่น้องเด้อใหญ่ไฟก่อน เอาตั้งเข้ามา หมอลำผู้ชายสองไม่ยิ่งสาม เออว่าสิมาอยู่นี่อีกผู้หนึ่ง อันมีบ่ผู้สิเป็น ใช่ละมือกองข่อยมาเด้อแกเด้อ เอาห้องน้ำ จะมันพักกันเขาแต่ห้องน้ำดีๆไหม เอาแนะนำสะก่อนเออผู้นี้หมอลำดีสุดาเสือแดงจึงคืงนี่ คือสิไปดึงยืนดวงไฟแล้วสีเสือเนาะ หมอลำเฮียนใหม่ ถ้าก็มาเฮียนเนี่ยก่อนหนึ่งสีลำมวนบ่เฮ้ยขั้นลำบ่มวนกับวี่ขี่ขมักเสียเด้อใหญ่เด้อ ผู้นี้อันหมอลำเนี่ยก็ดาดาพ่อ โอ้ยซื้อยากคือตาย เป็นหมอลำใหม่คือกันซื้อเหรียญซื้อสนิง นิ่งกับบนิ่งธรรมดานิ่งขัน ผู้นี้วงปากกาสิทธิเดช ผู้นี้หันน้องไส้สมปองเพียงประจัน ผู้บท่านมาน้องไส้คำใบกองมานี่ แล้วก็มีน้องไส้สายฝนมือกอง เอาเห็ดหนุนน้อยใหญ่เนาะ จะถามมือกองเนาะ ห่วงหากาแฟมาแล้วเราบอส ห่วงหาน้ำหอม โอมักเต้นก็ไปทั้งคนเด้อโลโลอยู่ทั้งทงคน ผู้มักฟอดมาทั้งพี่ อาตบมือนำพี่น้องตบมือนำ จังว่าสาธุสานิสาธุบุญคุณขอย่อมือเธอทุนและบุญคุณพังละผู้นำการปฏิบัตินี่ปลดปล่อยป่าซา สาธุคุณบิดาและมารดาลวงเลิศผู้เพิ่นให้กำเนิดนี่เกิดขึ้นเป็นคนจงมาโดนบันดาล เสื้อสู้ด้านปัญญาให้แก้ไว้ใส่ซอง แก้ปัญหาให้สอดคล้องถูกต้องและทันการขอไหวคุณอาจารย์ผู้เขียนก่อนสอนสร้างมันสมองให้ไหลหลังปานแม่น้ำคุ้มค่า หมอแม่ยิ่งถามมาให้แก้ได้ทุกข้อ กินแนวไหลขอให้พอบัดทดสอบปัญหาอย่าได้ค่าความค้นจงเกิดมนต์คาถาว่าสตินี่สัมปชัญญะผู้วิ่งลักบ่ยอมค่าคือพระศาสดาโคตามักขึ้นโคมักทันทีอิติปิโสภะคะวา เงินมานเพิ่นว่า มานมานมาน เอออายไงเพิ่นมาให้เงินมาน เสียค่าทางมุนยังปากหมอลำแม่ยิงให้ป้าได้อับแตงจริงให้นิ่งนิ่งอยู่กับที่เวที หาน เอ เมื่อนี้ หาดน้อยย่อมือน้อมจอมป่าทำค่อยลำพยินท่าธิราชลำขึ้นมาคำซอยสาม เทพบุตรอยู่เบื้องหน้า เทพดาอยู่เบื้องงอนผู้ขาลำแลฟ้อนแอวย้อนให้อ่อนน้ำเมื่อนี้จะได้ใจขยะข้ามและขั้นคำเคลื่อนขัดแก่แม่ยิ่งให้มีมัดยังสัดเจนจันแก้ว เมื่อนี้อย่าให้ข้อข้อแห่งลำแสดงให้นางมวนเจ้าพญาอิศวรมวนโมกุฎนาคนางและนางน้อยเมขลา ขอจงมาสาเท้าหมอลำเล่าคนใหม่ สาวมองบ่ทันใส่จงเห็นใจซอยสองมานั่งป้องซอยป้อนจากนี้ แม่ทอลานี่นาคน้องป้องแผ่นปัตตภีไตโลกีความกาแสและแม่คงคา มาซอยป้องให้เดินข้ามตะเลลำไหลลังพายุทำกระแทกหวนให้เรือพ้นผ่านกอง แม่ ว่าคนรับห้องเป็นพิษข้อไอ้ป้องใส่ เขาถามมาแก่บ่ได้จงสอนให้ผู้ตัวเอง ให้เจ้าห้อยจับแป้วให้จับแป้วจับกองให้หุ่นของพระเจ้าบัลลังก์เบาให้มวนหัว อาจารย์สอนใจผู้ลังคู่เลยลังกอน สี่พันดอนของสวรรค์สารวันมหาไส้จะออกไปจมเตียง จังว่าได้กะสอนเสียง ฮอดสำเนียงเสียงเอ่ยสิให้เลยหอมด้านอาจารย์สีสั่งสอน ทั้งแข็งก่อนกว่าพันเรื่องบ่มีเครื่องจับทาง คุณของอาจารย์ลีคำคุณอาจารย์บุญทองคุณอาจารย์วันนาขอจงมาเลี้ยงหุ่มความคุ้มเกียรติเสียน อุปาสอนให้จบเพียน ความความเพียรบ่มีขาดคุณนักปราชญ์ตลาดลำจงมาคำซอยสู้ บอนสูงบอนบ่หูให้อยู่ซอยสู้สดลำก่อนตายก่อนสดลำก่อนสดก่อนตายจงหลากหลายเดือดลง อิทธิคนให้นักกองให้ความใกล้ก้าวเด่นผลเป็นเป็นจันทร์ขยันข้ามแข็งแข็ง แปดทิศาที่รับแจ้งสิบแสดงเบาซอยคุณใหญ่ๆน้อยๆอย่าปากซอยบัดนางรับ ก้อนใหญ่ก้อน ทิศหนึ่ง พญาพุทธโยกังหัวแนงบ่ลาผ้าทิศสองอาขันเอเวนี่อยู่เฟืองแฝงฝ่าหอ สามแมนตักกินเจ้าลาสสีแหงเหเป็นเหตุให้ลำใบบ่แดนใต้ต่อบ่หาอ่อน ที่อินสีมักเข้าเมานั่งเป่าหอละบี บอกหลอกฟังลบลีหาสายดีแดนเก่าเสือคงคอยนางเป่าเป็นเจ้าพลามเดียวทิศหาปัสสีนาเกี่ยวนอกเหี่ยวสีพันดอน อีกโตพระยาขอนโคจรบอนน้องอยู่เหเป็นโมลายลายหักษาไข่ของสถาน เจ็ดทิศลูกนอนดานที่ไพ่สารสร้างเฮือน ทิศแปดนั้นแม่นเฮือนเดือนเดือนหัวแม่ลานเป็นหักสุขสาร แปดทิศสาและแปดด้านให้บ่ขาดทางโจ มา ตัวให้มาสู้สดซอยปองให้ดีเพียง เมื่อนี้ ให้แอกนางเทียมทางทางเป็นหนทางเที่ยวทองบ่ให้ข้าขึ้นของบัลลังก์ลองให้เดือนไหล ว่าสาธุสาธุสาธุ คุณนี่อารักทั้งหลายมาซอยแล้วยังอย่ามีผู้แข่งขัน แม่ยิ่งคำกะทุกให้ปอกโยยอคือ บอนพวกไม่ยืออย่าได้ตึงคือตังหินหินบ่มีโตนอสวดขึ้นมาคือตอนอขีดออกขาดได้ จากนี้ ขอไหว้พรคุณท่านศรัทธางานงามเลือง เป็นที่เฮิงเงาแงเงืองไปนักกันขอควง คุณญาติมิตรที่ได้ลวงให้มาหวังฟังลำขอคุณสินคุณธรรมในเรื่องงามลำไป ถ้า ป้องนี่บ่เคยลำไตบาดพิษอกพิษใจลำบ่ได้อย่าเป่าดา สาธุคุณทั้งหลายนั้นใส่ยุกใส่เต้าให้จอมเจ้าเบิ่งแยง ขอให้ลำตลอดแจ้งแสดงเล่นให้ดีดังมีพลังบังสาภูมิปัญญากันยังไหลเล่นเลื่อยมันยามเศร้า เดี๋ยวนี้คุณพระบิดาเจ้าจงเอาวมขับมอมคุณมารดาแม่ขอมถนอมตูมใหญ่มา เลี้ยงแผ่นแพ้พื้นผา แสนตัวปะขาไก่มุกกะบ่ให้ไตให้กะบ่ให้ตอกกะของเลี้ยงใหญ่สูง มาเด้อมาซอยจุให้ใจกล้ายังบุตาลำเอวตอบปัญหาของแขวอย่าเสียแถวให้ไม่ยิ่ง ให้แอนนับดินและนับกูมีออมเอาเบาซอยสาธุคุณทั้งหลายอย่าให้เขาขี้ข่อย กะยาให้เขาขี้ข่อยให้ปองขึ้นขี้เขา ขี้เขาให้ปองขึ้นขี้เขานิธิตั้งลาเศร้าไม่ยิ่งเป็นเจ้าลำต่อ คอยพ่อ แล้ว เป็นจะได้ไม่ไงพอฟังอยู่บ่ ใครโบราณสอนอยู่นอก โอ้ยล่ำนี่ฟังเจ้าของล่ำกับมวนแต่ว่าไงมวนจนขยักนอก เมื่อคืนนี้ก็แจ้งจางปางเมื่อซื่นกับแจ้งจางปาง เมื่อคืนก่อนไปล่ำอยู่ดอนที่ก็แจ้งโจงโอ มีแต่มือแจ้ง ไปล่ำอยู่บ้านเสร็จก็แจ้ง จังว่าบ่ได้อยู่บ่ได้นอนหมอลำแม่ยิ่งก็จนจอยลงจอยลงไปโตนเล่า ไปบ่ได้พักผ่อน มาใครในแต่นั่งอันนะพี่คือพี่ ไปงานเขาได้ให้พี่เจ้าภาพเลี้ยงดี เออไปบ้านแล้วก็ก่อยสื่อส่งไก่มาดูเฮือนกินแต่แจวป่าแล้วว่าจอยลูกจอยลูก เอาอย่างไรกับมวลซืนน้ำกันเด้อบุญบาทเขาเองเด้อไงเด้อถือเป็นกันเองน้องยับเขามานั่งในเออแต่กี่ผู้ขาเคยมารับหลายเถื่ออยู่บ้านกระดันนี่เอาเงินพี่น้องเมื่อว่าได้ไปสอบอีก <laughs> บางนั่นคือนาคได้แต่ก็ไปแล้ว เออบัดนี้ยังบ้านเฮากะฮับประมาณเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยในเงินในข้ามเมื่อก็บ่ยาก สื่อกินสื่ออยากเลี้ยงเฟือเฟือมามกัน หาไปซ้ำซ้ำได้ไปน้ำโม สิแล้วเพิ่นว่าชีวิตคนน้อยใหญ่เนาะ เงินคำใส่เป็นของดีมีค่าคันบ่ไปหยุดไผ่ก็ได้บ่ได้ตื่มกันเขาจะว่า เออ มันยังเงินโอ้ บ่แม่นเหี่ยวออกเราเงินมันเขาพกไปเอิ้นหมู่มัน เออผมว่าท่านเอาขอถุงมาเด้อมาเด้อ
มันแล้วมันแล้ว